ใครเล่นไอติม ใครทำไอติมเละ ฮะ เล่นโลชั่นด้วย ทั้งสองคนเลย ไปโดนลงโทษเดี๋ยวนี้เลย ออกมาค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ หืม หืมมันเกินไปแล้วนะสองคนเนี้ย หืม ออกมา โดนลงโทษ เบิ่งก่อนนะนี่ฮะ ออกไปเดี๋ยวนี้ไปโดนลงโทษ แล้วใครเขียนเลอะเทอะ โอ้โห เมจิก ใครทำคะ บอกแม่มา ฮะ ใครเป็นคนเขียนเมจิกตรงนี้ ใคร อาลิกหรือลีอาน อาลิกหรือลีอาน ออกมาหืม
ตูม
โห ยิงขีปนาวุธใส่แม่ได้ยังไงอาลิกออกมา ออกมา เบิ่งก่อนนะ คือโผดคือพ่อแท้ ออก ลุกขึ้นมา แม่รู้ว่าลีอันทำผิด อาลิก at least you said sorry to mommy ขอบคุณนะคะ ลีอัน อยู่จะเอาตัวรอดไม่ได้ออกมาค่ะ ลีอัน